สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับองค์แม่จิมิฉบับสมบูรณ์พูนทรัพย์นะครับผมหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับไปดูกันเลยครับสถิติของงวดที่ผ่านมานะครับผมรวมให้ดูเลยละกันอย่างคร่าวๆว่าสิบหกพฤศจิกายนนะครับเราเอาแค่ปฏิทินดาวจรก็พอนะครับเลขที่ออกมาออกเป็น เก้า เจ็ด สอง หก หก หนึ่ง กับ สี่ หก นะครับเนี่ยครับปฏิทินดาวจรจากรูปนี้เราทำออกมาให้เป็นรูปกราฟิกแบบนี้ก็จะเห็นเลยครับคนที่จับคู่ถูกหนึ่งกับหก สองอยู่กับใครนะครับส่วนใหญ่สองอยู่กับใครเลขนั้นจะออกสองอยู่กับหนึ่งโยกเข้าไปหาหก หนึ่ง หก หก หนึ่งนะครับมันออกหก หก หนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือสี่ หกก็หกก็มานี่เหมือนกันนะครับแล้วก็สี่ในนวางหนึ่งในนวางนะครับแล้วจากในทูบก็คนที่เห็นตรงนี้เป็นหก สี่ใช่ไหมครับก็ได้ไปเหมือนกันนะครับก็คือได้มาจากในนี้แหละครับไม่ต้องดูอะไรมากส่วนไพ่คราวที่แล้วไม่เข้านะครับผมทีนี้สิ่งที่เก่งเอาไว้เนี่ยเราก็ไปจับดูสองกับหนึ่งอ่าอะไรอย่างนี้ไปเก้ากับห้า ห้า เก้าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเลขเด็ดเลขดังเพราะว่าแผงนี้จะเป็นเลขล็อกอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ที่ ออกมาเป็นหวยอั้นนะครับคือหกสี่สี่หกซึ่งถ้าคุณดูจากคลิปของลัคนาราศีไหนที่มีโชคลาภคุณก็เห็นเลยว่าวันนั้นที่บอกไว้เลย ย้ำเหลือเกินเลยว่าโจไบเดนโจไบเดนออกโจไบเดนจริงๆแต่พอมันออกมาแบบนี้ ไม่มีกระจิตกระใจจะซื้อเนาะเพราะว่ามันแบบ ไม่ได้เข้าโครงการครึ่งจ่ายครึ่งอ่ะเออซื้อครึ่งจ่ายครึ่งอ่ะเนาะอืมเนาะอยากวอนหาเจ้ามือนิดนึงนะครับว่าช่วยเข้าโครงการนิดนึงนะครับ นะอืมไปไปต่อกันเลยครับในเรื่องของหนึ่งธันวานะครับผมอ่าให้ดูดาวจรทำออกมาเป็นรูปนี้นะครับจากรูปนี้อาจจะแสงไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ามันจะดูจากแสงนะครับหนึ่งธันวานะครับเอาง่ายๆเลยนะครับสองจากรูปนี้นะสองอยู่ในลัคนาราศี เอ่อเมถุนนะครับโยกเล็งเล็งไปหาเก้ากับเจ็ดนะครับแล้วก็โยกมาหาหกแล้วก็ไปที่ลาภะคือศูนย์นะครับถ้าจากสองไปที่ลาภะคือศูนย์ไปที่ปัตตนิคือเจ็ด เก้าไปที่ปุตตะคือหกนะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเลขที่ทำออกมาก็จะได้อยู่ที่อะไรเอ่ยเก่งเอาไว้ว่าจะออกประมาณนี้ครับว่าน่าจะมีหกมีเก้ามีเจ็ดหรือว่าเป็นหก เก้า เจ็ด หกแล้วก็เก้า สอง เจ็ดเพราะว่าสองวิ่งไปหาเก้ากับเจ็ดแล้วก็มีหกกับเจ็ด หกกับเก้าประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปดูของปีที่แล้วกันครับปีที่แล้วหนึ่งธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับจะเห็นว่ารูปปฏิทินมีสองมีเก้ามีหนึ่งใช่ไหมครับ คำตอบที่ออกมาคืออะไรครับ ปีที่แล้วออกเป็น ห้าสองสองแปดหนึ่ง นะครับ คือมีหนึ่งมีสองอยู่ในปฏิทินนั่นแหละ แต่เพียงแต่มันไม่ไปจับคู่กับเก้านะครับ เก่งไว้สอง เก้า มันก็ไม่ไม่ไปจับคู่กับเก้า มันออกมาเดี่ยวๆเป็นสองกับหนึ่งเนาะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าในปฏิทินเนี่ยอย่างเดียวมันก็เห็นเลขแล้วแหละ แล้วคุณไปจับคู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไปดูต่อครับว่าในธูปที่จุดออกมา อ่างวดนี้ธูปที่จุดออกมาได้รูปนี้นะครับ แล้วไปออกฮานอยออกใช่ไหมไปออกฮานอยเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ วันที่จุดออกมาปุ๊บไปออกฮานอยเรียบร้อยแล้ว เลขตรงนี้จะเหมือนกับ เลขตัวบนนี้เขาบอกว่าเหมือนกับเจ็ด นะครับ เลขตัวนี้เหมือนสี่แล้วจะมีห้าซ้อนเข้ามา แล้วก็มีสองนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นสี่ สาม สอง สี่ ห้า สอง หรือเจ็ด สี่นะครับ ประมาณนี้นะ ไปดูไพ่ครับ ไพ่เพิ่งจับเมื่อเช้านี้นะครับ ออกมาเป็นเลขเจ็ดครับผม เนาะ เป็นเลขเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของงวดนี้น่าจะออกมาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ คือเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเมื่อเช้าหวยอั้นมาเรียบร้อยแล้วครับ หวยอั้นงวดนี้ออกเป็นเจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าห้าคูณหกกลับนะครับ ไปไม่ต้องกลับนะครับผม แล้วก็บนล่างออก เก้าห้า ห้าเก้า หกศูนย์ นะครับ ที่เขาอั้นกัน มาจากไหนครับ ลองดูครับ นี่ครับ ศูนย์กับหกนะครับ ศูนย์กับหกนะครับ เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า อยู่นี่ ห้า น่าจะเป็นดาวเพิ่งย้าย ไม่แน่ใจว่าเป็นเลขอะไรสักอย่างหนึ่ง ห้าเก้า ห้าเก้า นี่อั้นทุกรอบนะครับผม เพราะนั้นก็งวดนี้ก็อั้นอีกแล้วนะครับ ห้าเก้า เก้าห้า หกศูนย์ นี่คือเจ้าที่อั้นน้อยที่สุดแล้วนะ ถ้าคุณเป็นเจ้าที่คุณเล่นอาจจะแบบเยอะกว่านี้ก็ ยี่สิบ ตัวขึ้นไป เพราะว่าเจ้าที่คุณเล่นนะครับเป็น เอ่อโรคกระเพาะอาหาร โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ไปดูกันครับว่ามันมี หกสิบ อยู่นะครับ แล้วก็มาดูอันนี้ครับ สถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ สถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ออกมาเป็นวันที่หนึ่งธันวาออกมาเป็น ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม สาม นะครับ ความเกี่ยวเนื่องดูแล้วปีที่ผ่านมาไม่ค่อยมีอะไร ปีนี้น่าสำคัญที่สุดครับ ปี หกหนึ่ง ปีนี้ดู pattern ของเขา อย่างที่ผมบอกครับว่าเขาจะไล่ pattern พวกเลขนะครับ พอเขาออกมาเขาจะออกติด หก นะครับ สิบหกพฤศจิกาคราวที่แล้วออก หกหกหนึ่ง ใช่ไหมเนี่ยไปเอาหนึ่งหกมาออกนะครับ หกหนึ่ง หนึ่งหก แล้วมาเป็น หกเจ็ด แล้ว หกสอง แล้วเป็น หกเจ็ด นะครับ สังเกตเห็นว่าเขาจะมาไล่ หก กันกับ สี่ นะครับ สี่ มีอยู่สองนะครับ แล้วเขาไล่ หก นะครับไล่หกมาสี่งวดนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้น่าจะเป็นปีที่ผมมองมอง pattern ของปีนี้เอาไว้ปีหกสองครับปีหกสองดูเขาก็ไล่ pattern สอง สอง สองนะครับแล้วก็มีวันที่หนึ่งธันวาเขาออกแปดหนึ่งกับสองสองแล้วก็ไปออกแปดหนึ่งอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ไปออกสี่หนึ่ง สี่ สี่ดู pattern เขานะครับเขาจะไล่เจ็ดมา ไล่ห้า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 มาอ่านะครับเขาไล่ห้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 าห้าเสร็จ มาขาดช่วงตอนสิบหกธันวาหายไปเป็นสองสามสามสองนะครับแล้วก็เอาสองสองมาออกอีกรอบหนึ่งแสดงว่ามันจะต้องมีอะไรที่แบบว่า มันหายไปแล้วมันเอามาออกอ่ะใช่ไหมครับถ้าคุณดู pattern นะครับห้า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 มาสี่เสร็จแล้วหายไปรอบหนึ่ง นะครับหายไปรอบหนึ่งเลยเอาเลขอะไรก็ไม่รู้เสร็จแล้วสองมาสองก็ตามสองก็ตามเพราะนั้นอะไรที่มันเหลือมาดูปีหกสามกันครับปีหกสามเพราะนั้นเมื่อเขาไล่ห้า ห้า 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 ห้านะเขาไล่ห้า ห้า ห้ามานะครับไล่ห้าเหมือนกับที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่าเขาจะไล่แปด แปด แปดนะครับแล้วหายไปรอบหนึ่งแล้วก็มาไล่แปด แปด แปดนะครับไล่แปดเสร็จปุ๊บมันยังมีเกี่ยวเนื่องกับห้ามามันก็จะเป็นห้า ห้า ห้าแล้วหายไปรอบหนึ่งอ่าหายเหมือนสอง สามกับสอง สามเลยแล้วอยู่ดีๆมาโอ้โหเป็นหก หนึ่งกับสี่ หกใช่ไหมครับแต่มันก็คือมีความต่อเนื่องเข้ามาจากสี่ สี่เอออาจจะเป็นสี่ สี่หรือหก หกนี่แหละนะครับสี่ สี่หรือหก หกนี่แหละใช่ไหมครับดู pattern นี้แล้วคุณจะเห็น pattern ของปีที่แล้วพอสอง สาม สาม สองมาเอาสองมาออกใช่ไหมครับเอาสองมาออกแล้วออกสองตามเพราะนั้นปีสี่สิบอ่าปีไอ้เลขสี่สิบที่สิบหกพฤศจิกาสี่ศูนย์ศูนย์สี่ใช่ไหมครับ มาปุ๊บมันก็จะเหมือนสอง สามแล้วมันก็เอาเอาสี่มาออกพอเอาสี่มาออกเป็นไปได้ครับว่าสี่อาจจะมาก็อีกเออเนาะสี่อาจจะมาหรือไม่ก็อาจจะเอาหกมาก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลขที่เก่งเอาไว้ก็ ประมาณนั้นนะครับเขียนเอาไว้ประมาณนี้เนาะอ๋อมีเลขนี้เพิ่มขึ้นมาให้อีกสองตัวกันว่ากันนะครับเออหรือว่าสี่จะมาดีครับแต่สี่มันไม่มาในปฏิทินนะ ปฏิทินมันไม่มีเลยแต่ถ้า ถ้ามันจะมาใช่ปะ ถ้ามันจะมาเพิ่มนะ ควรจะเป็น อันไหนดี ถ้าจะมาเพิ่ม ถ้าจะมาเพิ่มมีอยู่เจ้าหนึ่งเขาให้เลขนี้มา อืม น่าสนใจไหมครับ เขาให้เลขนี้มา สี่เจ็ด นะครับ มีอยู่เจ้าหนึ่งที่เขาบอกฝันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วมันไปตรงกับ แถวแถวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นเจ็ด ตัวเนี้ยเป็นสี่ นะครับ แล้วห้าอยู่นี่ แล้วก็สองอยู่นี่นะครับ เพราะนั้นก็เลยมาจากตรงนี้ นะครับ ส่วนสามหกเนี่ย คือฝันละกัน เออ ผมฝันว่า มันมีสามหกอยู่อ่ะ อืม ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นหกศูนย์ ที่เขาอ่านกัน ถามว่าซื้อไหมอ่ะ ไม่ซื้ออะ <laughs> ถามว่าอยากซื้อไหม ไม่ซื้อนะครับ ไม่ซื้อครับ แต่ถ้าให้มันออกมาได้ฮะ อยากให้มันออกตัวนี้กับตัวนี้ดีไหม เออ อย่างนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันเนาะ เป็นหกเก้า แต่เลขแบบว่าเลขแบบนี้คำว่าไม่ค่อยออกกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะออกออกตัวนี้ก็ดี หรือออก อืม ผมว่ามีเจ็ดออกมาก็ดีนะ ประมาณนี้ละกันนะครับ ลองดูละกันครับว่าชอบเลขไหน มันก็จะมาจากปฏิทินนี่แหละเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าดูดูแล้วเห็นก็อันนั้นแหละครับ นะครับ ขอให้โชคดีกันละกัน สวัสดีครับ